สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซึ้งในรสพระธรรมหลวงพี่ลองเสียงเทศธรรมลั่นห้างญาติโยมแห่ซื้อถวายเครื่องเสียงได้ทันทีสามเครื่องผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีพระอาจารย์นาคนาคินหรือปู่นาคนาคินอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมสวนธรรมทิพย์มงคลนาคาบ้านดอนกลอยหมู่ที่เจ็ดตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีได้โพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊กชื่อนาคนาคินพร้อมระบุแคปชั่นว่าเครื่องเสียงสวดมนต์ทำวัดที่วัดพังมาที่ห้างก็เลยลองเครื่องลองเครื่องเสียงซื้อๆแต่บ่มีเงินซื้อฮ่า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 ใครใจดีมีศรัทธาซื้อถวายแน่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อมาหลังเสียงเทศดังผ่านโซเชียลทราบว่าญาติโยมคนไทยที่ใจดีถวายปัจจัยซื้อเครื่องเสียงให้หลวงพี่ทันทีต่อมาวันนี้ สิบห้านาฬิกาผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนธรรมทิพย์มงคลนาคาบ้านดอนกลอยหมู่ที่เจ็ดตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีพบพระอาจารย์นาคกำลังนั่งรถเพิ่งกลับจากห้างดูโฮมในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีเพื่อไปรับเครื่องเสียงใหม่สดๆร้อนๆพร้อมติดตั้งและลองเครื่องเสียงทันทีโดยพระอาจารย์นาคก็ได้ลองเครื่องเสียงใหม่เป็นพุทธาภิเษกให้ฟังด้วยเสียงเพราะพริ้งจับใจเลยทีเดียวพระอาจารย์นาคเผยว่าเมื่อสามวันก่อนอาตมากลับจากหนองคายก็เลยแวะที่ห้างดูโฮมตั้งใจว่าจะหาชุดเครื่องเสียงเครื่องใหม่มาแทนชุดเก่าที่ใช้มาหลายปีมันพังพอไปถึงคนขายก็แนะนำเครื่องนั้นเครื่องนี้ให้ทดลองเสียงดูอาตมาก็เลยลองเสียงเป็นเทศพุทธาภิเษกตามในคลิปพอเป็นข่าวออกไปก็มีญาติโยมติดต่อมาบอกว่าจะซื้อถวายเครื่องเสียงให้วัดวันนี้ก็เพิ่งไปรับชุดเครื่องเสียงที่ญาติโยมและเจ้าของห้างดูโฮมถวายรวมสามชุดเป็นชุดใหญ่หนึ่งชุดชุดเล็กสองเครื่องรวมมูลค่า หกหมื่น บาทพระอาจารย์นาคบอกอีกว่าเครื่องเสียงใหม่ที่ได้มาวันนี้จำนวนสามเครื่องเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่หนึ่งชุดอันนี้ญาติโยมทางกรุงเทพโอนปัจจัยมาซื้อให้ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทอีกสองชุดทางห้างดูโฮมและญาติโยมจัดซื้อถวายวัดด้วยเช่นกันโดยเครื่องเสียงที่ได้มาในวันนี้จะนำมาใช้ในสวนธรรมแห่งนี้เพียงเครื่องเดียวเท่านั้นเพื่อเอาไว้ใช้งานเทศนาธรรมให้แก่ญาติโยมส่วนอีกสองเครื่องก็จะนำไปถวายวัดที่ไม่มีเครื่องเสียงใช้ในกิจสงฆ์และเทศนาธรรมแก่ญาติโยมต่อไปทางด้านนายดำเนินถาดจังริดอายุ สี่สิบแปด ปีผู้จัดการดูโฮมสาขาอุดรธานีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลวงพี่ท่านมาที่ห้างแล้วบอกว่าจะหาเครื่องเสียงสักชุดเพื่อเอาไปใช้ทดแทนเครื่องเก่าที่มันพังทางพนักงานห้างดูโฮมก็เลยให้ท่านทดสอบท่านก็เลยเทศแหล่บทพุทธาภิเษกเสียงดังลั่นห้างแต่เป็นเสียงที่ไพเราะคนก็แห่มาดูเพราะรู้ว่าท่านอยากได้เครื่องเสียงทางห้างดูโฮมก็เลยจัดถวายวัดให้ท่านเลยเป็นชุดที่ท่านทดลองเสียงราคา เก้าพันแปดร้อย บาททันทีซึ่งหากเป็นการทำบุญหรือบริจาคช่วยวัดห้างก็ทำประจำอยู่แล้วผู้จัดการดูโฮมกล่าวตอนท้ายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ